ว่าคุณแม่เป็นซิฟิลิสมีผลต่อเด็กในครรภ์ยังไงคะเด็กมีโอกาสติดด้วยไหมมีค่ะน้องมีโอกาสติดนะคะแล้วก็น้องเนี่ยจะมีโอกาสติดสูงเลยนะคะถ้าเรานะคะเป็นซิฟิลิสใน ช่วง active นะคะ active ก็คือเหมือนกับว่าเป็นในระยะ1ระยะ2ซิฟิลิสเนี่ยเขาจะมีอยู่หลักๆนะคะก็คือ3ระยะนะคะถ้าเกิดว่า เรามาเจอว่าเป็นซิฟิลิสระยะแรกหรือระยะ2ต้นนะคะก็คือเป็นช่วงที่มีอาการด้วยเชื้อเนี่ยเขาจะเยอะเลยในกระแสเลือดนะคะแล้วเชื้อตัวนี้เขาจะมีความร้ายกาจคือเขาจะติดผ่านรกได้นะคะแล้วเขาก็จะไปติดที่รกด้วยนะคะก็คือทำให้รกอ่ะนะคะ ผิดปกตินะคะแล้วก็จะทำให้น้องอ่ะมีภาวะโตช้านะคะมีภาวะซีดตับม้ามโตนะคะตัวเหลืองนะคะรกโตนะคะไปจนถึงเสียชีวิตในครรภ์ได้เลยนะคะเจ้าเชื้อตัวนี้คือร้ายแรงมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรวจเจอเมื่อไหร่ก็ตามนะคะแนะนำให้เริ่มรักษาทันทีนะคะแล้วก็ตรวจคู่นอนด้วยคือสามีนั่นเองนะคะแล้วก็รักษาสามีไปด้วยถ้าสามีเป็นแล้วก็ตรวจติดตามด้วยว่าหลังรักษาไปแล้วเนี่ยเชื้อเนี่ยลงไหมนะคะจำนวนเชื้อลดลงตามคาดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าลดลงไม่ดีอาจจะต้องดูว่าการติดเชื้อเข้าไปในระบบประสาทหรือเปล่าด้วยนะคะระบบ น้ำไขสันหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เนอะแล้วก็ช่วงเวลาที่เสี่ยงจะติดเยอะแล้วก็รุนแรงเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเนี่ยที่เราตรวจที่เราเป็นเนี่ยก็คือช่วง ไตรมาส2นะคะไตรมาส2ต้นๆนะ18 สัปดาห์ถึง20 สัปดาห์นะคะ